สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย พามาชมผักที่ปลูกแล้วนะคะ นี่คือเอาออกปลูกแล้วแยกแล้วนะคะ มีเพาะอะโวคาโดด้วย นี่อันนี้ยังไม่ได้เอาออกนะ กะเพรา ยังเหลือเยอะเลย พริกขี้หนูนะคะทุกคน ดูพามาชม ผักชีฝรั่งเริ่มแตกแล้วนะคะ ตอนแรกก็ไปลงดินนะ สรุปหอยทากกินหมด แต่ก็เลยเอามาใส่อันนี้นะคะ นี่เริ่มงามแล้ว นี่เราจะพามาดู ผักสวนครัว ดู หอยทาก <laughs> โชคดีนะเป็นกะเพรา ถ้าเป็นอย่างอื่นนี่ไม่เหลือ นี่ สุดยอดนะ ดูกะเพรา กะเพราสวยมาก อันนี้คือเอามาเสียบเสียบเอาไว้นะ โหระพานะคะ ที่เราซื้อมาแล้วก็กินแต่ใบมัน เอาก้านมันมาเสียบดู ดูซิมันจะขึ้นไหม น่าจะขึ้นแหละ เห็นไหม ดู หลายมากทุกคน หลายมาก กะเพราแดงนะคะพี่น้องจ๋า นี่คือกะเพราแดง กะเพราแดงจะมีกลิ่นฉุน กลิ่นแรงกว่ากะเพราขาวนะทุกคน หอมกว่านะ ผักสวนครัวแปลงน้อยๆจ้ะ เนี่ย ตะไคร้ยังไม่ได้เอาลง เนี่ย มะละกอก็ยังไม่ได้เอาลงนะคะ ยังไม่ได้เอาลงดิน เหลืองแล้ว มะเขือเปราะ ต้องแยกนะคะ นี่มีตั้งกี่ต้น สี่ห้าต้นแล้วนะ ต้องแยกแล้วก็ลงดินนะ พวกนี้จะต้องลงดิน เพราะไม่งั้นเนี่ยไม่โตนะคะทุกคน ใส่กระถางไม่ได้นะ สวย ต้นสมบูรณ์ มะเขือเปราะ ตะไคร้พวกนี้ต้องลงดินทั้งหมด ดู เดินอย่างสบายใจเลย <laughs> เดี๋ยวเขาก็ออกมา ปล่อยเขา เพราะว่านี่พวกนี้เขาไม่กินอยู่แล้ว ถ้าเป็นผักอย่างอื่นกินเรียบ โหระพา โอเคค่ะ พามาชม เดี๋ยวพาไปชมผักชีที่ต่ายปลูกแล้วมันไม่รอดนะคะ นี่ เห็นไหม นี่คือฝีมือเขาแหละ หอยทากกินหมดเหลือแค่ต้นนี้ต้นเดียว <laughs> ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ทุกคนดู เผลอไม่ได้ เผลอไม่ได้เลย กินผักไปจนเหลือแต่ก้าน